ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ ชื่อฟ้าเขมิกาเสรีรักษ์ค่ะ เป็นลูกสาวแม่แอมนะคะ ถึงแม้จะนามสกุลเดียวกันเนี่ย แต่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นแม่ลูกกันนะคะ เพราะหน้าไม่เหมือนกันเลย <laughs> มีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนพี่เลี้ยงเด็กเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยฟ้าก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดดิจิตอลชั้นปีที่3แล้วค่ะ วันนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่จะได้มาแชร์ริ่งนะคะ เบื้องหลังการทำโบรชัวร์นะคะ แต่ละรุ่นนะคะ ที่เราได้ออกมาตอนนี้ก็มีทั้งหมด4แบบแล้วนะคะ ก็ตอนเช้าลุงก็โทรมาบอกว่าให้ฟ้าลองแชร์ริ่งเรื่องนี้ได้ไหมค่ะ ฟ้าก็มานั่งสรุปนะคะ เขียนเอาว่าแบบเราจะพูดออกมายังไงดีนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ถึงเบื้องหลังนะคะ กว่าจะมาเป็นโบรชัวร์แต่ละแผ่นค่ะ ฟ้าก็ขออนุญาต share screen ก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ฟ้าก็ได้รับเกียรติเนาะที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้สำหรับบางท่านนะคะ อาจจะมองว่ามันเป็นแผ่นพับธรรมดาค่ะ แต่ว่าสำหรับฟ้าในฐานะคนทำเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าการที่เราจะไป ก๊อปปี้คำแล้วก็มาวางเอารูปมาแปะแล้วก็ปริ้นออกมาเพื่อให้เราได้ใช้นะคะ แต่ว่ากว่าจะมาเป็นโบรชัวร์แต่ละรุ่นนะมันคือความทุ่มเทของใครหลายๆคนนะคะ ที่เป็นความตั้งใจอยากจะทำออกมานะคะ เพื่อที่จะให้โบรชัวร์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะพาเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ เติบโตในธุรกิจมากยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆโบรชัวร์ของเรานะคะ ถ้าพูดถึงโบรชัวร์สินค้าเนี่ยตอนนี้มีอยู่3รุ่นด้วยกันค่ะ เราก็เริ่มทำตั้งแต่ปี 2018 เลยนะคะ ไหนมีใครทันใช้รุ่นแรกกันบ้างไหมคะ ถ้ามีรบกวนกดหัวใจให้ฟ้าหน่อยนะคะ นี่รุ่นแรกนะคะ โบรชัวร์รุ่นแรกเนี่ยก็ ขอบคุณมากค่ะสำหรับหัวใจ โบรชัวร์รุ่นแรกนะคะ ก็เกิดจากความตั้งใจของแม่ค่ะ เพราะว่าแม่อยากตอนนั้นเราเข้ามาใหม่ๆนะคะ เครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยก็ยังไม่ได้มีให้เราใช้มากมายอะค่ะ แม่ก็เลยบอกให้ฟ้าเนี่ย ช่วยทำโบรชัวร์เกี่ยวกับสินค้าให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าเวลาไปคุยกับคนอื่นอะจะได้มี ใบอะไรให้เขาไว้ได้อ่าน ฟ้าก็เลยโอเคทำให้ก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำด้วยความแบบ ตั้งใจอะไรมากมายนะคะ ก็พูดได้ว่าก็ทำไปให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะสังเกตได้ว่าโบรชัวร์รุ่นแรกเนี่ยก็คือตัวหนังสือมันยาวเป็นพืชเลยนะคะ ก็ ทำได้เท่านี้ค่ะในเวอร์ชันแรกนะคะ อาจจะไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการที่เราเนี่ยได้พัฒนาทำออกมาหลายๆรุ่นด้วยกันค่ะ ในโบรชัวร์รุ่นแรกเนี่ยเราก็จะพูดถึงกระบวนการก้าวสู่ วัยชรานะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ สรรพคุณของสินค้านะคะ แล้วก็จะมี ว่าในสินค้าของเราเนี่ย มีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบนะคะ อันนี้ฟ้าคิดเองว่าณตอนนั้นนะคะ เวลาเราซื้ออะไรอ่ะเราก็อยากที่จะรู้ว่าในขวดนี้มันมีอะไรให้เราบ้าง แต่ว่าก็จะมีอีกเสียงนึงบอกว่า เฮ้ยเนี่ยส่วนผสมเรามันดูธรรมดาถ้าเขาเอาไปอ่านแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่แบบพิเศษอะไรเลยเขาก็อาจจะไม่สนใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีหลายๆเสียงที่ฟ้าก็ต้องเอามารับฟังนะคะแล้วก็ปรับปรุงให้ดีที่สุดค่ะส่วนหน้าตรงกลางเนี่ยนะคะก็จะเป็นรูปที่พี่น็อตได้ทำออกมานะคะเพื่อที่จะอธิบายการทำงานของ Nerve 1แล้วก็ Nerve 2นะคะแล้วก็บอกว่ามันไปช่วยอะไรบ้างในร่างกายของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันแรกนะคะที่ใช้ชื่อว่าทำไมคนเราต้องฉลาดนะคะนี่เป็นชื่อที่แม่ตั้งค่ะเป็นเวอร์ชันแรกก็ปริ้นออกมา10,000 ใบค่ะตอนนั้นนะคะ ต่อมาค่ะเวอร์ชันที่2แล้วค่ะ เราเนี่ยก็ได้ keyword มาใหม่นะคะคำว่าทำไมลมหายใจทำร้ายเราจากพี่ท่านหนึ่งนะคะตอนที่แม่จะให้ทำรุ่นนี้ค่ะก็ไม่เข้าใจว่าทำแล้วแล้วทำไมต้องให้ทำอีกอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ยังดื้อๆยื้อยุดกันอยู่สักพักหนึ่งกว่าจะเสร็จมาเป็นแผ่นนี้นะคะก็แผ่นนี้ก็มีความตั้งใจเหมือนเดิมค่ะตั้งใจมากขึ้นที่จะให้ตัวหนังสือเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะแล้วก็เน้นไปที่รูปภาพให้มากขึ้นแล้วฟ้าก็จะเน้นในการใช้โลโก้ค่ะแทนการพิมพ์นะคะเพื่อที่จะว่าเวลาเราเห็นโลโก้แล้วเนี่ยเราก็จะได้จำได้อันนี้ก็จะพูดถึงโรค NCDs ขยายความให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะก็เป็นรุ่น 2019 นะคะส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็ยังมีเหมือนเดิมเป็นรูปที่พี่น็อตทำนะคะ ในการอธิบาย การทำงานของ Nerve 1แล้วก็ Nerve 2นะคะแล้วก็จะมี การสรุปสั้นๆว่า Protandim Nerve 1ช่วยอะไร Protandim Nerve 2ช่วยอะไรนะคะแล้วก็มี keyword tagline ข้างล่างนะคะตรงไม่ป่วยได้ไหมทำไมต้องป่วยตอนแรกคำนี้จะเป็นชื่อของโบชัวแต่ว่าเราได้ keyword จากพี่ท่านหนึ่งมาที่ว่าทำไมลมหายใจทำร้ายเราเราก็รู้สึกว่า keyword นี้ก็ดีเหมือนกันเราก็เลยใช้เป็นรุ่นนี้ค่ะก็เลยทำออกมาในปี 2019 นะคะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่2ค่ะหลายๆคนเนี่ยจะชอบรุ่นนี้นะคะเพราะว่าพูดถึงดร.โจแล้วก็ดร.นาตาลีนะคะฟ้าพยายามจะ add รูปภาพตรงอย่างดร.โจอย่างเงี้ยได้รับรางวัล Elliott Cresson Medal เราก็จะเอารูปเอาเครื่องบินมาให้มันนึกถึงสองพี่น้องตระกูลไลท์เป็นกิมมิคเล็กๆที่ฟ้าตั้งใจใส่ไปนะคะ ก็มาถึงเวอร์ชั่นล่าสุดค่ะเวอร์ชั่นที่3ของปี 2020 นะคะ กว่าจะได้อันนี้ออกมาก็ ยากลำบากอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่า ฟ้าก็เหมือน ทำครั้งหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเอาไฟล์เก่ามาแก้ใหม่อะค่ะมันจะต้องแบบเรียบเรียงเรื่องราวแต่ละอย่างกว่าที่เราจะได้มาแต่ละส่วนเนี่ยเราต้องอ่านหนังสือหลายเล่มเราต้องฟัง presentation จากใครหลายๆคนนะคะก็แผ่นนี้เราก็ได้รับ brief มาว่าเราอยากที่จะใส่งานวิจัยเข้าไปในโบรชัวร์แผ่นนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่ฟ้าชอบที่สุดในโบรชัวร์แผ่นนี้เลยนะคะก็คือตรงส่วนที่เป็น วัฏจักรของการเกิดโรคพายุหมุนตรงนี้นะคะ เพราะว่าในแผ่นนี้มันทำให้เรารู้ว่า จุดกำเนิดของการเกิดโรคคือความเครียดออกซิเดชันนะคะ แล้วสิ่งที่ผลิตภัณฑ์ของเราทำเนี่ยไปลดต้นตอการเกิดเหตุของโรคก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าเอ้ย เราไม่ได้ไปรักษาโรคอะไร แต่ว่าเราไปยับยั้งที่จุดเกิดเหตุ แล้วเราก็ยังคง รูปภาพนะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่สรุปออกมาเนี่ยให้ได้สั้นแล้วก็ได้ใจความมากที่สุดค่ะ ก็จะมี การสรุป Nerve 2 สั้นๆนะคะ ในตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี Nerve 1 อยู่ด้านหลังนะคะ พูดถึง NASDAQ แล้วก็ PubMed ค่ะ ส่วนรูปตรงกลางเนี่ยก็จะมีการปรับตัวหนังสือนิดหน่อยนะคะ เป็นรูปที่พี่น้อยได้ทำเนาะ ก็จะมีการปรับตัวหนังสือ เพราะว่าได้รับ feedback มาว่าตัวหนังสือเล็กมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กว่าจะได้แผ่นเนี้ยฟ้ายังจำได้อยู่เลยคือหน้าปกอะกว่าเราจะออกมาแต่ละรุ่นใช่ไหมคะ เราก็จะ ทำหน้าปกไว้หลายอันมากนะคะ แล้วหนึ่งในหน้าปกก่อนจะมาเป็นหน้าปกเนี้ยฟ้าทำเป็นรูปขาวดำค่ะ แล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่าเรานั่งตัดลายน้ำถึงประมาณตอนตี 2ค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราอยากทำให้เสร็จแล้ว แล้วก็นั่งไล่ไปเรื่อยๆ เอาลายน้ำออกทำ Photoshop ทั้งคืน ตื่นเช้ามาเสร็จแล้วเราก็บอกแม่ แม่เนี่ยเอารูปนี้ดีไหมแม่บอกว่ารูปอะไรมองไม่ออกเลย คือคนตั้งใจตัดมาทั้งคืนบอกว่ามองไม่ออกเนี่ยค่ะ <laughs> คือมันก็แบบท้อนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอไปบริษัทเนี้ยก็เอาไปให้หลายๆคนดูนะคะ ตอนนั้นเซตมาพอดี เซตมาเดอร์มาพอดี ก็เลยให้เซตดู เขาก็บอกว่าเขาชอบรูปที่เป็นคนจริงๆมากกว่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันสื่ออารมณ์ได้ดีมากกว่า แต่ไอ้รูปที่ฟ้าตัดก็มีคนอื่นชอบนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า จริงๆอ่ะเรา ในการทำโบรชัวร์ที่ผ่านมาค่ะ บางทีเราถามแต่ว่าคนนั้นคนนี้ชอบอะไร แต่ว่าฟ้าจะเริ่มตั้งคำถามจากการที่ว่าคนที่ได้รับไปอ่ะเขาควรจะได้ข้อมูลอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะเอาคำติชมของหลายๆท่านนะคะ มาขยำรวมกันนะคะ แล้วก็ทำออกมาเพื่อที่ได้ว่าคนที่ได้อ่านไปอะค่ะ จะถูกใจเขามากที่สุดค่ะ ส่วนตรงนี้มันก็จะมีถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ ตรงขีดๆตรงเนี้ย ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ว่าขีดๆตรงนี้คืออะไรนะคะ มันก็คือ สัญลักษณ์ที่จะเตือนเราว่าหลังที่เราพูดจบ part เนี้ยแล้วอะเราจะต้องมีการถามคำถามไปนะคะ ส่วนถามยังไงเนี่ยต้องปรึกษาลุงซันนี่เลยนะคะ เพราะว่าลุงซันนี่ได้สอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถไปย้อนคลิปดูได้นะคะสำหรับวิธีการพูดโบรชัวร์แผ่นนี้ค่ะ แผ่นนี้ก็เลยได้ใช้ชื่อว่ารู้ไหมลมหายใจทำร้ายเราค่ะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นที่3ปี 2020 ค่ะ แต่ ไม่นานนะคะ แล้วก็เพิ่งได้ launch โบรชัวร์อันใหม่ออกมานะคะ เป็นจิ๊กซอว์ชีวิตส่วนเติมเต็มที่แตกต่าง จะสังเกตได้ว่า3รุ่นที่เราทำมาตลอดนะคะ จะเป็นโบรชัวร์เกี่ยวกับสินค้านะคะ แต่ว่าการที่จะเติบโตในธุรกิจได้เนี่ย บริษัทสินค้าแผนมันต้องเติบโตไปด้วยกัน เราจะต้องพูดเรื่องนี้ควบคู่กันไปอะค่ะ แผ่นนี้ที่ใช้ชื่อว่าจิ๊กซอว์ชีวิตมันเหมือน เป็นสิ่งที่ เราตามหามาจริงๆว่าเราจะสรุปรวบรวมข้อมูลที่เยอะแยะไปหมดเนี่ยมารวมอยู่ในแผ่นเดียว 15 นาทีได้ยังไงค่ะ กว่าจะได้แผ่นนี้มานะคะ ก็ทางด้านซ้ายเนี่ยลุงซันนี่ก็ไป search หาข้อมูลมานะคะ จนได้เป็น SIG board ที่เราเนี่ยนำมาปรับให้เข้ากับแผนการตลาดของบริษัทนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยฟ้าก็พูดถึงบริษัทค่ะจากหนังสือของบริษัทเองจากเว็บไซต์ แล้วก็จากการ ฟัง Presentation ของทางเมืองนอกหลาย ๆ ท่านนะคะ ว่าเขาพูดยังไงฟ้าก็สรุปออกมาอย่างตั้งใจมาก ๆ ค่ะทางหน้านี้นะคะ ก็อยากให้คนที่อ่านเนี่ยรับรู้ว่า บริษัทของเราอ่ะคิดต่างจากที่อื่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นแนวหน้าของ Nutrigenomics ด้วยการ biohacking เองเนี่ยที่เป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะสามารถทำได้อยู่แล้วภายในร่างกายตัวเองนะคะ และเราก็สามารถ flip the switch ค่ะ เพื่อที่เราจะ feel better แล้วก็ do more นะคะ และสิ่งสำคัญที่บริษัทเนี่ย แคร์กับผู้บริโภคของเขาก็คือ people matter นะคะ ก็อยากให้ทุกคนหรือว่าคนที่ได้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สินแล้วก็จะมีเรื่องของสินค้านะคะ เพราะว่า 3 รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยมีสินค้าแค่ Nerve 1 แล้วก็ Nerve 2 แต่ตอนนี้เราก็ทำออกมาให้ครบ Product Line ของ Life Vantage เลย ไม่ว่าจะเป็น Nerve 2 Nerve 1 Pro Bio นะคะ แล้วก็เป็น True Science ที่เราทำมานะคะ คือเรียกได้ว่าถ้าแผ่นนี้เราสามารถพูด ภายใน 15 นาทีได้ก็ได้จะได้ทั้งเรื่องบริษัทสินค้าแล้วก็แผนเลยค่ะ ก็เป็นแผ่นล่าสุดที่เราตั้งใจทำมามากๆนะคะ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่ฟ้าทำไวที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามี passion นะคะ คือแต่ละแผ่นน่ะเรา มีคำถามตลอดเลยว่าทำไมเราจะต้องทำอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่แผ่นนี้เป็นแผ่นที่รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุด แต่ทำมาจนถึงแผ่นนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มันดีที่สุดอะค่ะ มันมีแต่ว่าอะไรที่มันควรจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ออกมาเป็นทั้งหมดโบชัว4รุ่นนะคะ ที่เรามี กันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ เห็นหน้าค่าตาแล้วก็ได้ใช้กันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับฟ้าในฐานะคนทำอะค่ะ คือ มันจะในทุกๆครั้งที่ได้รับมอบหมายให้ทำมันจะมีความหนักใจประมาณนึงนะคะ ว่าเฮ้ยเราจะต้องทำอันนี้ออกมา แต่ว่าสิ่งที่ฟ้าได้เรียนรู้ก็คือว่าเราไม่สามารถทำให้ถูกใจใครทุกคนได้ค่ะ แต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดจากข้อมูลคำติชมที่ทุกคนได้มอบให้มานะคะ เวลาตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอินอะไรกับสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ แต่เวลาไปบริษัทเนี้ยเราเห็นคนเอาโบชัวเรามาใช้อะค่ะ แล้วก็แบบนั่งพูดขีดขีดเงี้ย หนูเห็นแล้วหนูก็รู้สึกว่า มันน่าภาคภูมิใจเหมือนกันเนาะ สิ่งที่เราทำมันได้แบบว่าทำให้คนอื่นแบบได้เอาไปใช้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้ทำ อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็น สิ่งที่หนูไม่ได้มองเห็นในตอนแรกว่าหนูสามารถทำได้นะคะ แต่ว่า พอเราทำไปเรื่อยๆแล้วเรากลับมามองย้อนวันนี้ได้กลับมานั่งทบทวนตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำอะค่ะก็รู้สึกว่ามันก็น่าภาคภูมิใจเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ to be continue ค่ะนอกจากโบรชัวร์ที่เราได้ launch ออกไปนะคะหลากหลายอันฟ้าก็ตั้งใจที่จะ พัฒนาเครื่องมือต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโบรชัวร์หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อที่ว่า จะได้เป็นเครื่องมือให้ทุกคนนะคะได้นำไปใช้ต่อๆไปในการต่อยอดธุรกิจของเรานะคะก็จริงๆฟ้าอยากจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะคะได้มา sharing กันว่าจากโบรชัวร์แผ่นพับที่ใช้ไปแล้วเนี่ยได้ผลไม่ได้ผลยังไงอยากให้ปรับปรุงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ฟ้ารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มา ช่วยกัน sharing ว่าเราควรจะพัฒนาตรงไหนอยากให้ฟ้าแต่งเติมอะไรหรือว่าตรงนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะฟ้าจะได้ list ไว้แล้วก็เพื่อที่จะนำไปพัฒนาในรุ่นต่อๆไปอะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ถามกันได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ